สวัสดีครับ ฟาร์มปูนาร้านบ้านปูนะครับ ปูนาน้ำใส ปูนาบ่อดินนะครับ พันประเทศพันกำแพง ฝากช่องด้วยนะครับ AD ying Channel ปูนาเพาะคัดแยกนะครับ รุ่นลูกรุ่นรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ รุ่นพ่อแม่พันธุ์ วันนี้คัดบ่อให้ลูกค้านะครับ ปูนาน้ำใสพักบ่อ ในรุ่นปู่แล้วครับในหิวนานแล้วตัวนี้กำแพงกับประเทศผสมกันนะครับ ก็พอคัดแยกกันไปครับ วันนี้ขอบคุณออเดอร์นะครับ สองร้อยกว่าตัว ปลายทางสามพันนะครับ ก็พักทีก็รอบหนึ่งก็ห้าร้อยตัวพันตัวอะไรประมาณนี้ ก็จะมีรุ่นรุ่นบ้างหลงมาบ้างครับเนี่ย มีรุ่นแข็งแรงไอ้พวกนี้รอดแล้ว ถ้าหลุดสองเดือนมาได้รอดครับ ปูจะตายมากก็ ช่วง เดือนนึงหัวเรียวหัวต่อ อันนี้ก็สามเดือนได้สามสี่เดือน ถึงห้าเดือนนะครับเนี่ย ปูโตไวครับ แต่โตไม่เท่ากัน บางตัวก็โตเลย ฝากด้วยนะครับ ฟาร์มปูนาร้านบ้านปู พาดูบ่อครับ ดีละได้ล้างพอดี สีมันก็จะออกแบบนี้นะครับ เพราะเราไม่ได้เลี้ยงดินนะครับ เลี้ยงไปนานๆ แต่โครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ จากม่วงแดง ม่วงดำ เราเป็นม่วงแดง กายขาวบ้าง ก็จับส่งลูกค้าไปครับ ใครเลี้ยงปูกลัวไม่พอขาย กลัวไม่มีที่ขาย บอกทางเราได้นะครับ เปิดรับลูกฟาร์มอยู่ตลอดนะครับ ปูไม่พอขายนะครับช่วงนี้ มาช่วยกันเลี้ยงครับ ปูนาน้ำใส ปูนาระบบบ่อดินนะ อันนี้ก็รุ่นตัวใหญ่นั่นนะรุ่นปู่แล้ว แปดเดือนขึ้นแน่นอน แปดเดือนถึงปีกว่านะครับตัวนี้ ก็จะหลงวนเวียนอยู่แถวนี้จับพักจับอะไรไปเรื่อย ที่เหลือก็จะเป็นกำแพงซะส่วนใหญ่รุ่นๆไล่ๆกัน นี่อันนี้ก็แม่ใหญ่มัน จับไปเดี๋ยว กล้ามมีกล้ามจะใหญ่ นี่พระเทพนะครับ ปล่อยเข้าไปครับ นี่ครับกำแพงผสมพระเทพนี่ครับดูความแตกต่างนะครับ สีนิดหน่อย ก็กล้ามขวาแล้วก็กล้ามซ้าย ประมาณนั้นนะครับ กำแพงซ้ายจะใหญ่นะครับ พระเทพซ้ายก็ใหญ่ส่วนมาก ของนี้พันกว่าตัวครับ ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะครับ อาจจะเอาไปลงช่องเลยนะหญิง ช่อง YouTube เราดีกว่า สองร้อยกว่าคนแล้วนะเมื่อติดตามอะ มันเป็นรุ่นๆครับนี่ ตัวนี้ไปได้ตัวนี้ก็ไปได้นี่กำแพง กำแพงก็ได้นี่ สวยๆนะครับสวยๆนะครับ ดูหน้าแม่ค้าครับ ตึงเป็นบางวันนะครับ ตึงเป็นบางวัน
โอ้ย
โอ้ โนโยนเลย นี่ตัวครับกำแพง นี่ครับกำแพงพระเทพผสมกันก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าโตที่บ่อปูนนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ดินเลย เราก็จะไปประมาณนี้ นี่เตรียมทำแปลงข้าวแล้วครับ ไหน โอ้นี่ครับสวยๆนะครับนี่ครับกำแพงพระเทพผสมกันจะเป็นลักษณะนี้นะครับกล้ามออกแดงอมม่วงนะครับ ท้องม่วง กระดองบางตัวก็แดงบางตัวก็ม่วงแต่ถ้าเป็นกำแพงล้วนเลยจะแดงขาว เหลืองแต่อันนี้ถ้าเป็นพระเทพเลยจะม่วง ม่วงเข้มไปเลย ระวังหนีบ โอเคโอเคครับ แตกแล้วครับ แตกยังครับกระดองนะ อาหารก็ให้วันละสองครั้งครับเช้าเย็น ตายง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ปูแต่ถ้าปรับสภาพได้แล้วตายยากเหมือนกันเป็นปีๆครับ เราก็กอบโกยพวก ลูกมันอะไรมันประมาณนี้ ลูกแม่หนึ่งก็สามร้อยห้าร้อยตัวเลี้ยงให้รอดครับรอดสักหน่อยรอดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เราก็เลี้ยงปูต่อได้แล้ว ใครไม่มีความรู้ทักหาผมได้ครับอัดจันไฟ เฟซบุ๊กนะครับ ในเพจฟาร์มปูนาร้านบ้านปูนะครับ แบ่งปันกันครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ใครมีวิธีเลี้ยงที่ขยายพันธุ์ได้ไวปลอดภัยตายน้อย ทักบอกกันได้นะครับของผมก็ตายเรื่อยๆตายทุกวันเลย แต่มันก็ขยายพันธุ์ทุกวันเหมือนกันครับปูถ้าว่าวนเวียนเลี้ยงเขาอะ เราได้แม่นึงแล้วก็ไปหย่อนบ่อลูกบ่อดินบ่ออะไรเราเนี่ยครับ อันนี้พี่ปู่นะไม่ค่อยได้ขายแล้วครับเนี่ย ปล่อยให้มันตายคาบ่อ นี่ครับมันจะแตกต่างนี่นะครับ ก้ามอยู่ซ้ายนะครับนี่ครับตัวนี้ก้ามอยู่ซ้ายนะครับ พระเทพนะเอ้ยกำแพงผสมพระเทพนะครับ ตัวนี้ก้ามอยู่ขวานะครับ นี่ตัวนี้นี่บิ๊กนี่ ครับ ก็จะแตกต่างกันแค่นี้เป็นบางตัวนะครับ ผมบางทีผมยังเรียกเป็นปูกระเทยเลย อะไรประมาณนี้ครับ กำแพงส่วนมากก้ามซ้ายจะใหญ่นะครับ นี่ครับเขาใหญ่มาแต่เล็กนะครับเนี่ย อันนี้ตัวเมียครับ ปูนาน้ำใสนะครับ
เอาแก้วไว้หน่อย ขาเหลือ ติดติดให้หมด
หมดแล้วละ เหลือตัวแถมนี่ นี่ครับ ปูนาพักบ่อก็อย่างเงี้ยครับรอคัดแยก เราก็มีหินมีอะไรช่วยเขา ว่า เขาต้อง เกี่ยว เกี่ยวพื้นเกี่ยวอะไรขึ้นมากินอาหารนะครับ วิธีการเลี้ยงก็ ขุนไปครับห้าหกเดือนแปดเดือน สี่เดือนนี่ก็รู้เรื่องแล้ว ถ้าขยายพันธุ์ได้ก็ไปต่อได้ครับปูนา อืม อืมนี่ครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อุ้ย อืม ใส มีบ่อพักให้ลูกค้าโดยตรงนะครับ ปูนาเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่น่าสนใจนะครับสำหรับเกษตรกร ที่กำลังมองหาอะไรเสริมไปอยู่ที่แปลงนาแปลงอะไรประมาณนี้ นี่นะครับ จับใส่แก้วไปอย่างนี้นะครับ ลดอัตราการกัดกันนะครับ ลดอัตราการกัดกันและปรับอุณหภูมิปูไปในตัวด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ปู ปูเรากล้ามครบขาครบแข็งแรงถึงบ้านลูกค้านะครับ ถ้าเรารวมกันทับกันก็ไม่แตกต่างอะไรจากปูกิโลนะครับ มันก็จะทับกันช้ำนะครับ จับปูก็ถนอมเขาหน่อย อ่าอันนี้นะลูกมันครับ เรายังไม่ได้แยกเลยลืมแยก ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวทำให้ดูรุ่น อันนี้สิบสี่ออนนะครับ ขับแก้ว บางทีขนส่งถ้าค้างสโตร์เราก็จบเจ็บหน่อยครับฟาร์ม เราก็ต้องเคลมให้ลูกค้าไป ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ครบแล้วครับวันนี้ ปูสะสมครับอาทิตย์หนึ่งตายอยู่แล้วนะครับ กอง บ่อนี้พักพันกว่าตัว เอาขึ้นมาพักพันกว่าตัวนะครับ ขอบคุณครับ